สวัสดีครับ ผมเซลวินนะครับ วันนี้พามาชม Swift GL Sport คันสีขาวมุกคันนี้นะครับ คันนี้จะแตกต่างกับรุ่น GL ธรรมดา ตรงที่มีชุดแต่งสปอร์ตรอบคันมาให้เลย พร้อมกับสติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถนะครับ เป็นลายนี้นะฮะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์ สเกิร์ตด้านล่างนะครับ และด้านบนหลังคาจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ แบบนี้นะครับ สวยสปอร์ตมากเลยครับ นี่ครับชิ้นสเกิร์ตครับด้านล่าง เป็นรุ่นที่ขายดีมากครับรุ่นนี้ เพราะว่าราคาจะเพิ่มจากรุ่น GL เพียงแค่ 5,000 บาทเองนะฮะ ก็จะได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้มาให้เลยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ครับภายในดูกว้างนะครับ กว้างขวางนะครับ ถึงรถภายนอกจะดูเล็กน่ารักนะครับ แต่ภายในกว้างฮะ แล้วก็ฟังก์ชันอุปกรณ์ใช้งานครบครันเลยครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ ขับไหลลื่นประหยัดน้ำมันมากเลยครับ ฟังก์ชันครบจริงๆครับรุ่นนี้คุ้มค่าราคาประหยัดผ่อนถูก แถมฟรีดาวน์อีกต่างหากครับเบาะที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็แยกพับนะครับ 40-60% นะฮะ แบบนี้เลยครับ ก็จะขนของได้เยอะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้กว้างนะครับ และโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ มีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โทรหาวินได้เลย 0971297464 นะครับและอีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถแอด ID ไลน์ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม